สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ใจแคบใจกว้าง ลูกรัก คนบางคนแม้จะยากจน แต่มีพวกพ้องมาก เวลามีงานมีการอะไร ก็มีคนมาช่วยเหลือห้อมล้อม งานยากก็เป็นงานง่าย ส่วนบางคนแม้มีทรัพย์ มียศศักดิ์ แต่ก็ขาดพวกพ้อง ถึงมีผู้มาห้อมล้อม ก็เป็นประเภทไว้ใจไม่ได้ มาลุมล้อมเพราะผลประโยชน์เท่านั้น คนสองประเภทนี้หาดูได้ไม่ยากในสังคมปัจจุบัน อันที่จริงพวกพ้องนั้นมีความจำเป็นมาก ในเมื่อเราอยู่ในสังคม ซึ่งต้องทำงานด้วยกัน ต้องติดต่อกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สิ่งที่จะทำให้คนเรามีพวกพ้องที่รักกันจริง และมีน้ำใจจริงต่อกัน ก็คือความมีน้ำใจต่อกัน มีความเอื้ออาทร ห่วงใย เวลามีความจำเป็นก็เข้าช่วยเหลือ โดยไม่ต้องร้องขอ มีอะไรก็แบ่งปันกัน คนที่มีน้ำใจเรียกอย่างนี้ว่าเป็นคนใจกว้าง คนใจกว้างจะมีพวกพ้องมาก ตรงกันข้ามกับคนแร้งน้ำใจ เรียกว่าคนใจแคบ คนใจแคบจะขาดพวกพ้อง ถึงคราวจำเป็น จะหาคนช่วยเหลือได้ยาก ต้องต่อสู้ตามลำพัง เมื่อลูกทราบดังนี้แล้ว ก็ขอให้ลูกเป็นคนใจกว้าง อย่าเป็นคนใจแคบ มีอะไรจะช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็ช่วยกันไป อย่าตระหนี่เสียดายโดยไม่จำเป็น ใครเดือดร้อน อะไรพอช่วยได้ก็ช่วยเขาไป อย่างน้อยก็ช่วยให้กำลังใจเขา เช่นไปเยี่ยมเยียนเขา ไปปลอบใจเขาก็ยังดี คนเรายามมีทุกข์ได้เห็น คนมาเยี่ยมเยียนก็พอมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตต่อไปได้ เกิดเป็นคนใช่ว่าจะมีสุขสมหวังตลอดไป อาจมีสักวันที่เราต้องมีทุกข์บ้าง เมื่อวันนั้นมาถึง เราจะรู้สึกว่าน้ำใจจากพรรคพวกเพื่อนพ้องนั้น เป็นยาวิเศษชโลมใจเราให้อบอุ่น และเกิดความหวังขนาดไหน ขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากหนังสือบทเรียนชีวิตจากคำพ่อคำแม่ที่เขียนโดยพระธรรมกิตติวงศ์